สวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango ผมแดนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่สนามในนครศรีธรรมราชนะครับผมที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนั่นก็คือ TDSC นะครับผม Tactical Development Shooting Center และวันนี้ผมอยู่กับคุณไซมอนไซมอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แดน
ตำแหน่งไซมอนที่นี่คืออะไรครับ
ตอนนี้ทำเป็น Range Manager แล้วก็ Range Master ด้วยครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะทำหน้าที่เกือบทุกหน้าที่เลยครับผม
ที่นี่เปิดมานานเท่าไหร่แล้ว
รวมๆแล้วน่าจะได้ประมาณ 1 เดือนกับอีก 15 วันครับผม
โอเค
ซึ่งเพิ่งเปิดได้เร็วๆนี้เอง
วันนี้วันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ก็คือจะเป็นสนามใหม่ๆเลย ณ เวลานี้เราสามารถทำอะไรที่สนามได้บ้างครับ
ที่สนามนะครับผมจะยิงได้ตั้งแต่ปืนสั้นขนาด 9 มม หรือว่าจะเป็นปืนยาว.22 ยันเป็นปืนยาว 308 เลยครับผม แล้วก็ในอนาคตเราจะทำ area พิเศษเพื่อให้มีการยิงแบบเป้าบินครับผม
โอ้ มีเป้าบินด้วยนะครับเยี่ยมเลย
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นนะครับ จะมีที่กินข้าวด้วย
ใช่ครับ ของเราก็จะมี TDSC Cafe ครับผม อาหารไทย อาหาร Western แล้วก็กาแฟอิตาเลียนโซดามีทุกอย่าง
โอเค ถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวไซมอนพาไปดูสนามหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าผมชอบ backdrop ที่นี่มากเลยสวยงามมากเลย
ได้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวมาดูปืนด้วยว่าที่นี่มีปืนอะไรให้เช่าบ้างนะครับ
ได้เลยครับผม
โอเคไหม Let's go.
Let's go.
โอเคไซมอนครับ อันนี้ช่องแรกนะครับ โอ้ อลังการมาก ช่องนี้คือช่องอะไรทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อนๆเลย
ช่องนี้นะครับผมก็เป็นช่องที่เราสงวนสิทธิ์ไว้ให้ทำคอนเทนต์ครับผมก็เผื่ออยากจะมาทำวิดีโอ อยากจะมาทำการฝึกตรงนี้มันก็จะกว้างกว่าหน่อยจะมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากครับผมอย่าง
โอเค
เผื่อพี่แดนอยากจะทำวิดีโอหรือว่าอยากจะทำการเรียนการสอนตรงนี้ผมว่า perfect เลย
เยี่ยมเลยนะครับ แล้ว backdrop นี่คืออะไรทำไมเป็นอะไรที่สวยงามขนาดนี้
เมื่อก่อนนะครับผมที่นี่จะเป็นป่าหมดเลยก่อนที่เราจะย้ายมาทำที่นี่เขาตรงนี้เขาใช้ไดนาไมต์เพื่อระเบิดแล้วก็ขุดเอาหินไปขายครับผมมันก็เลยได้ backdrop ที่ใหญ่มากครับผมครอบคลุมเกือบทั้งสนามเลยครับก็เลยเอามาใช้เป็น
อ๋อ
backdrop อันเดียวที่เอาไว้ใช้หยุดกระสุนทั้งหมดเลยความกว้างตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ60 เมตรครับผมแล้วก็ยาวลงไปอีกประมาณ60 เมตรเหมือนกันครับผม
ก็คือจากนี่ไปนู่นเลยนะประมาณ 6 ก็คือเป็นประมาณสี่เหลี่ยม 60คูณ 60นะครับเยี่ยมเลย
ใช่จากแนวยางไปถึงสุดแนว berm เลยครับ ใช่ครับมันเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งไปเลยครับผม
โอเค อันนี้คือบล็อกแรกนะครับสำหรับฝึกซ้อมหรือว่าถ่ายคอนเทนต์นะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมาคนเดียวแค่อยากยิงชิลๆนะครับ เราไปดูล็อกต่อไปกันไหมครับ
ได้เลยครับผม
ไซมอนครับ อันนี้จะเป็นบล็อกส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แบบนี้มีกี่อันครับ
บล็อกส่วนตัวแบบนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3บล็อกครับผมอันนี้ก็จะเล็กลงมาจากช่องคอนเทนต์นิดนึงแต่ว่าจะได้ความส่วนตัวมากกว่าประมาณ10ถึง12ครับผมประมาณนี้
10 ถึง 12 เมตร แต่ความยาวก็คือยาว 60 เมตรได้เลยนะครับ
ยังคง 60เหมือนเดิมครับผม
ซึ่งใครที่อยากยิงแบบพวก PCC ใครที่อยากยิงปืนสั้นยาวหน่อยนะครับใครที่อยากยิงพวก
ใช่ครับ
5.56 หรือว่า 308
ก็ได้เหมือนกัน
ตอนนี้ได้ยังครับ
308 กับ 556 จะเริ่มตอนต้นปีหน้า ก็ยังอยากจะ control เสียงที่ออกไปข้างนอกสนามให้มันอยู่แค่ภายในพื้นที่
ใช่ครับอยู่แล้วเพราะว่า 5.56 กับ 308 เนี่ย เวลายิงแล้วมันดังกว่าเยอะมากเลยนะครับใช่เพราะว่าแถวนี้ก็จะมีชุมชนมีหมู่บ้านอะไรพวกนี้ด้วยก็คือไม่อยากรบกวนเขามากนะครับเห็นด้วยเลย
ดังมากครับดังมากดังมาก ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่อยากรบกวนใช่ครับผม
ตอนนี้นะครับมันยังมีเริ่มมี plate เหล็กแล้ว แต่อนาคตเร็วๆนี้จะมีเพลทเหล็กเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราได้สั่งตัว AR 500 ครับผมเอาไว้มาลงที่สนาม
ครับ
แล้วก็ตามกำหนดการแล้วน่าจะมาถึงตอนช่วงอาทิตย์แรกของเดือนมกราครับผม
โอเค
ก็คือต้นปี 2025 ก็เราจะเริ่ม complete แล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆ คนไหนที่อยากนั่งยิงนะครับ เราก็จะมีoption ให้ใครที่แบบอยาก
ใช่ครับ
set zero ของพวกปืน 5.56 PCC สามารถที่จะใช้โต๊ะ
ใช่ครับเรามีโต๊ะทำแบบการยิงแบบนั่งโดยเฉพาะเลยครับผม
set zero ได้ เยี่ยมเลยครับ อันนี้จะมี 3 อันนะครับ แล้วก็ข้างๆผมมีอีกอันหนึงถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
มาดูกัน โอเคไซมอนครับ อันนี้เป็นบล็อกสุดท้ายที่ใหญ่สุด อันนี้คือบล็อกอะไรครับ
อันนี้เป็นบล็อกที่เราใช้เป็น multi purpose ครับผม ถ้าเกิดในวันธรรมดาแล้วเราก็จะใช้เป็นช่องยิงรวมครับผมชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็คนในอำเภอเมืองก็จะเป็นฐานลูกค้าหลักของเรา
อ่าฮะ
ซึ่ง
ครับ
เราก็เลยทำช่องนี้ออกมาให้ใหญ่หน่อย แต่ว่าในการเข้าใช้ก็จะเป็น cost effective หน่อย ค่าใช้ช่องยิงตัวเนี้ยจะถูกมากเลยครับ
สำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยากมาฝึกด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็เช่าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าเป็นทีมออฟฟิศนะครับ หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆ ที่แบบอยากมายิงด้วยกันก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับจะคุ้มค่ามากกว่าที่จะต้องมาเช่าช่องเล็กๆ
ใช่ครับผม
หลาย ๆ อัน
คลาสที่มันเยอะกว่า 30 คนขึ้นไปอะเราจะมีพื้นที่ตรงนี้ให้แน่นอนครับผมเพราะว่า
30 คนขึ้นไปว้าว
ใช่ครับด้วยแนวความยาวความกว้างของช่องเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 เมตรครับผมแล้วก็ยาว 60 ซึ่งมันรับรอง 30 คนขึ้นไปได้แน่นอนครับผมแต่ว่าถ้ามากัน 30 คนจริงๆ ก็ต้องมีชุดครูฝึกที่พร้อมที่จะดูแลด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ครับเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมสอนที
ใช่
10 คน 12 คนก็เหนื่อยแล้วนะครับโอ้โห
ใช่ไหม ใช่ครับ
ถ้างั้นทีมครูฝึกต้องพร้อมจริงๆ ผมขอถามหน่อยราคาเป็นยังไงบ้างครับแพ็กเกจทุกอันเลยเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ แบ่งออกเป็น 2 แบบแล้วกันนะครับ จะเป็นแบบ non membership แล้วก็แบบ membership นะครับผมช่องยิงรวมอะครับ ถ้าเกิดจะเข้ามาใช้เดี่ยวๆ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 300 บาทครับผม ไม่ได้จำกัดเวลา แล้วก็ถ้าเป็นช่องยิงส่วนตัวเหมือนที่เราเห็นก่อนหน้านี้ ตัวนั้นจะอยู่ที่ 2,500 บาทต่อวันครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย ถ้าเกิดเป็นแบบ membership นะครับผมก็จะมี 3 แบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบธรรมดา 1,000 บาทต่อปีครับผม อันนี้ก็ใช้ช่องยิงรวมฟรี ได้ราคากระสุนในราคาสมาชิก แล้วก็เช่าปืนในราคาสมาชิกครับผม แบบที่ 2 แบบพรีเมียมครับผม 5,000 บาทต่อปี อันนี้ก็จะได้กระสุนสมาชิก ช่องยิงรวม ช่องยิงส่วนตัวฟรี แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดสมัครเป็นตัวพรีเมียม จะมีส่วนลดของ gear shop แล้วก็ตัวสนาม Airsoft ที่กำลังจะสร้างขึ้น
โอ้เยี่ยมเลย
ครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว3 year membership ครับผม อันนี้ก็จะได้สิทธิพิเศษเยอะขึ้นมาหน่อย เพราะว่าในอนาคตเราจะมีห้องรับรองแขกที่ติดแอร์ให้เผื่อมาใช้กันทำการเรียนการสอนก็ได้ หรือว่าจะมาใช้สังสรรค์กันก็ได้ เวลามายิงกันเป็นทีม ตัว 3 ปีก็จะอยู่ที่ 20,000 บาทครับผม อันนี้ก็ช่องยิงฟรี กระสุนราคาสมาชิก ปืนราคาสมาชิก ส่วนลด gear shop ที่สูงขึ้นมาอีก แล้วก็ส่วนลดของ Airsoft ที่สูงขึ้นมาอีกครับผม
โอเค เยี่ยมเลยครับ โอเคขอสรุปอีกทีนะครับ สมมุติว่าผมมาคนเดียวนะครับ ผมไม่ได้เป็น member ผมจะใช้ช่องนี้แบบคนเดียว
ครับผม
ก็คือ 300 บาท
300 บาทครับผม
โอเค ก็คือแต่เราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ เราก็ใช้
บล็อก 2 เมตรใช่
บล็อกอันนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นมาร่วมด้วยอยู่ตรงนู้นหรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผมเขาก็จะอยู่ข้าง
โอเค แต่สมมุติว่าผมต้องการแบบ private สุดๆเลย ก็คือมาแล้วก็ไม่อยากให้มีคนข้างๆเลย ผมก็จะใช้ช่อง
ๆส่วนตัวได้ครับผม
สองสามกับ 4 ได้นะครับ 3 อันนู้น
ใช่ครับผม
ก็คือสมมุติว่าผมเป็น member 1 ปีปั๊บ ผมใช้ตรงเนี้ยฟรี
ใช่ครับผม
ถูกไหมครับ แล้วสมมติว่าผมอยากใช้ตรงที่เป็นช่องส่วนตัว
ก็ถ้าเกิดเป็นสมาชิกแบบ basic อะครับพี่แดนตัว 1,000 ต่อปี แล้วพี่แดนอยากจะใช้ช่องยิงส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาก็เสียเพิ่มอีก 400 บาทต่อท่านที่เข้าใช้ครับผม
โอเค เยี่ยมเลย แล้วก็สมมุติว่าผมเป็น Premium Member
ก็เดินเข้าใช้ได้เลยครับผม
เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้นะครับเราได้ดูสนามแล้วนะครับ เราได้ดูราคาแล้วด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่นี่มีค่อนข้างเยอะก็คือปืนหลายแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูปืน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามายิงกันด้วยนะครับ ดีไหมไซมอน
ดีเลยครับผม
โอเค
Let's go.
ตอนนี้เราอยู่ในห้องเซฟของ TDSC นะครับ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับผม
นิดนึงใช่ครับ
นิดนึงแต่เรามาดูปืนกัน อันนี้ไม่ใช่ปืนทั้งหมดใช่ไหมครับ มันเป็นแค่จำนวนหนึ่งที่เอามาให้เพื่อนๆดู
ใช่ครับ
และเพื่อนๆสามารถที่จะมาเช่าปืนพวกนี้มายิงที่สนามได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับมีอะไรบ้างครับไซมอนแนะนำหน่อย
ละ ก็เริ่มที่ขนาดเล็กไปก่อนก็ได้นะครับผมก็จะมีเป็นตัว Ruger MK4 ครับผมมี 10/22 จริงๆ 10/22 ของเรามีทั้งหมด 3 variant เลยครับผมมี Take Down Black แล้วก็ Wood เป็นขนาด 9 มม ก็จะมีตระกูล Glock ธรรมดาเลยครับผมก็จะมี 17 19 17 ก็จะเป็น Gen 3 19 Gen 5 ครับผมแต่ในอนาคตเราจะมี variant เพิ่มมาอีกให้เลือก ถ้าเราขยับไปตัวต่อไปก็จะเป็น Arrow 9 นะครับผมอันนี้ก็เช่าได้เหมือนกันเป็น format AR9 PTR 9 format MP5 ครับผมเป็น 9 มม เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น modern version กว่า ขยับขึ้นไปอีกก็จะมีตระกูลลูกซองครับผม Benelli M2 Mossberg Remington 870 ครับผมพอสนามเป้าบินเปิดเราก็จะมีเป็นตัวลูกซองแฝดแล้วก็ single shot มาเพิ่มครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวข้างหน้าเป็นM24 ครับผมของ Remington จะเป็นตัว SWS ครับผม
Sniper Weapon System
Weapon System ใช่ครับ
นะครับ เยี่ยมเลย ตัวนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่ Remington 700 ธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเวอร์ชันที่เป็น M24 คือตัวที่ทหารอเมริกาเขาใช้กันนะครับซึ่งมันจะมีฟีเจอร์ต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวอนาคตอาจจะคุยกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่องด้าน sniper เท่าไหร่ เดี๋ยวขอหาข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาคุยกันในอนาคตนะครับผม
ครับผม
แล้วตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น Ruger SFAR ครับผมขนาด.308ครับผมตัวนี้ก็เช่ายิงที่สนามได้เหมือนกัน
มือเดียวแบบ
มือเดียวเบาใช่ครับ
สบายๆเลยอะแบบไม่ต้องคิดมากเลยอะอยู่ได้แบบนานเลยอะครับ ปกติ AR 10 AR 10 แบบนี้จะไม่ได้เบาขนาดนี้นะครับ
หนักมากใช่ครับ ตัวนี้คือผมเคยลองไปวิ่งเล่นอยู่ วิ่งได้ทั้งวันเลยครับไม่เหนื่อย
นี่มันผิดกันเยอะมากเลยอะ
ใช่ครับ M24 ที่น้ำหนักมันจะเยอะขึ้นมาหน่อยก็ด้วยนะครับรับแรง recoil ลำที่หนาขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตัวแชสซีมันที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพื่อซับแรง recoil ไปอีกส่วนหนึ่งครับ
อือฮึ โอเคครับทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้จะยิงกันนะครับ ผมขอ SFAR
ได้เลยครับผม
นะครับ Aero นะครับ
Aero 9
PTR
ครับผม
นะครับ แล้วก็จริงๆแล้ว ลูกแดนเปิดทีมช่อง Team Tango ตั้งแต่สมัยแบบแดนซูบล็อกที่เกี่ยวกับปืน แล้วก็มาทำ Team Tango นะครับ ผมทำ Glock 19 Glock 17 Glock 43 Glock หลายรุ่น อันหนึ่งที่ผมไม่เคยทำคืออะไรรู้ไหมครับ Glock 34 นะครับ เคยมี Glock 34 ของนิววงศกรที่เป็นอารมณ์แบบทารัน
ทารัน
แต่ไม่เคยมี Glock Standard ดังนั้นวันนี้ขอใช้ปืนไซมอนได้ไหมครับ Glock
ได้เลยครับผมยินดีมากครับผม
34 นะครับเดี๋ยวมาลองยิงกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างว่าอยากให้ Team Tango ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้าง ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ อูบ๊อบบี้สีสว่าง BB Gunster Hot Dog และอิดแสงมุมี ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่า General นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog. Send it.
Let's hit it. Nicely done.
นาย
โอ้ เร็วขึ้นมาเยอะเลยครับ 7.50 ครับผม Nice.
โอเค อันนี้เรายิงปืนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไซมอนบ่าย 2แล้ว Food time โอเคปะ
<laughs> Let's go get some grub.
ได้นะครับ เราจะไปที่ชมรมนะครับ ผมที่อยู่ตรงข้ามถนน
<laughs> ใช่ครับผม
นะครับ เราจะไปลองดูกาแฟ ลองดูอาหาร มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง
ใช่ครับ
เมนูโปรดของไซมอนคืออะไรครับ
ของผมนะก็จะมีอยู่ 2 เมนูครับผมเมนูแรกเป็นสามชั้นคั่วพริกเกลือครับอันนี้อร่อยมาก แล้วก็เมนูที่2อันเนี้ยผมเพิ่งได้มาลองตอนที่ย้ายมาอยู่ภาคใต้ครับก็คือใบเหลียงผัดไข่
โอ
อู้
ใบเลียงพันที่มันจะเป็นใบเขียวๆแล้วก็กับไข่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค ดีครับแล้วอาหารฝรั่งเป็นยังไงครับ
อาหารฝรั่งตอนเนี้ยที่ขายดีที่สุดของเรานะครับก็คือพิซซ่าเลยก็จะมี
โอ้
หลากหลายให้เลือกเลยครับจะมีเป็นซีฟู้ดบ้างเป็น pork parade ที่จะเป็น sausage กับหมูชิ้นมีเป็นเบคอนชีส
อ่าฮะ
Hawaiian spinach and cheese มีให้เลือกเยอะเลยครับผม
ครับ โอเค alright เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่แล้วนะครับ อาหารน่ากินมาก มีทั้งอาหารไทยนะครับ อาหารใต้ อาหารฝรั่งก็มีหมดเลยนะครับ
ฝรั่ง ใช่ครับผม
ไซมอนแนะนำหน่อยตกลงตรงนี้มันจะเป็นร้านแบบ coffee shop ที่จะแบบน่ารักน่ารักหน่อยใช่ไหมครับมีแอร์
ใช่ครับผม
ตรงนู้นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าเป็นที่นั่งข้างนอกสำหรับคนที่เขาชอบบรรยากาศ outdoor แต่ว่าที่นี่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าช่วงเวลาเนี้ยท้ายปีก็จะไม่ค่อยร้อนมันก็น่านั่งอยู่ข้างนอกมาก
ใช่ครับ สนามนะครับ ตอนนี้เหมือนกับเป็น soft opening นะครับ จะมี grand opening ประมาณช่วงไหนครับ
ใช่ครับ ผม การที่เราคิดไว้อยู่นะครับผม Grand Opening ก็น่าจะเป็นช่วงต้นปี 2025 ครับหรือว่าปี 68 นั่นเอง
อือฮึ
จะมีความแตกต่างกับวิดีโอที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้เยอะเลยครับผมเพราะยังต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไว้เป็นวัน Grand Opening เมื่อไหร่ก็ไว้มาดูกันอีกที
ได้ เกริ่นได้ไหมครับว่าอนาคตจะมีอะไรบ้าง
ก็
ที่ plan ไว้อยู่
ตอนนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปตอนแรกก็คือพวกเป้าบินครับผมที่เราจะเอามาเพิ่มสนาม
ครับ
Airsoft ที่เราจะเอาเข้ามาเพิ่ม
เยี่ยม
แล้วก็จะมี plate ที่เยอะขึ้นก็คือเป้า selection ของเรามันก็จะมีลูกเล่นเยอะขึ้น
โอเคนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรารู้ราคาแล้ว เรารู้ว่าอนาคตจะมีอะไร เรามาดูคาเฟ่แล้วนะครับ สุดท้ายครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาติดต่อยังไงครับไซมอนครับ
จะมีเพจทั้ง IG แล้วก็ Facebook เลยครับผมที่จะเป็นเพจชื่อว่า tdsc.nst ครับผม
ครับผม จริงๆแล้วตาม Google Map มาได้เลยถูกไหมครับ
มาได้เลยครับมีทั้งของคาเฟ่แล้วก็ของสนามยิงปืนเลยครับผม
อ่าฮะ แล้วคาเฟ่ก็สั่งอาหารไปที่สนามก็ได้นะครับ
ใช่ครับอาหารที่หรือว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เราเห็นทั้งหมดข้างหน้าเราเนี่ยสามารถสั่งเข้าไปกินที่
อืม
สนามได้หรือว่าจะกินที่นี่ก็ได้ครับผม
ผมแนะนำว่ามากินที่นี่ดีกว่า
ที่นี่เอาบรรยากาศใช่ไหม
ก็คือแบบ ยิงให้เต็มที่เลย แล้วก็พัก แล้วก็กลับไปยิงต่อก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดพักที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมมันเปลี่ยนบรรยากาศไปเลยครับผม
โอเคไซมอนขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมถ้าเกิดอยากเรียนกับ Team Tango สามารถเรียนได้นะครับ สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของ Team Tango ได้โซเชียลมีเดียลิงก์จะอยู่ข้างล่าง แต่เพื่อนๆที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชหรือแถวๆนี้นะครับ เราจะมีสอนยิงปืน 2 วันนะครับ วันที่ 8 กับวันที่ 9 นะครับ เป็น 2 day course นะครับผมสอน close quarters marksmanship แล้วก็สอนone man home clearing นะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจติดต่อ
Sir.
TDSC หรือว่าติดต่อที่ Team Tango ได้เลยนะครับไซมอนขอบคุณมากเลยนะครับ
Tango yes sir. ขอบคุณมากครับพี่แดน
สนุกมากครับมาที่สนามนี้บรรยากาศดีนะครับผมแล้วก็เป็นการยิงที่แบบอลังการมากยิงแบบข้างหน้าภูเขาเลยนะครับแล้วก็เสียงก้องอ่ะปึ้งเวลายิงนะครับแล้วก็ได้ยิงปืนหลายอันไซมอนขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ไหม มันเพราะมาก ขอบคุณเช่นกันครับพี่แดนที่สละเวลามา
โอเค ยินดีครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ We are the sheepdog. Peace.